สำหรับรายการคนคุกคนธรรมใน อี พี นี้ เราได้อยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่จากปริมาณน้ำป่าและฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยพันตำรวจโทประวุฒิ วงศ์ศรีนิน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายชาญวชิรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และผู้บัญชาการเรือนจำและผู้อำนวยการทัณฑสถานในเขต แปด และเขต เก้า นำกำลังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และผู้ต้องราชทัณฑ์ออกช่วยเหลือประชาชน และให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ชุมชนสะพานดำ คลองแห และชุมชนเพลินจิต ชุมชนคลองลาน โรงเรียนท่าไทรและโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มีการจัดตั้งศูนย์ราชทัณฑ์ช่วยเหลือสังคมเขต เก้า ขึ้น ร่วมนำกำลังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และผู้ต้องราชทัณฑ์ออกช่วยเหลือชาวบ้าน ชุมชน และสถานที่ราชการ ในการทำความสะอาด จัดเก็บขยะตามถนน ให้สามารถสัญจรได้ตามปกติ จัดตั้งศูนย์ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และแจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และเป็นการช่วยเหลือสังคมในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมอีกด้วย การลงพื้นที่ทำความสะอาดครั้งนี้ ได้เข้าทำความสะอาดที่ชุมชนสะพานดำ ชุมชนเพลินจิต ชุมชนคลองลาน และเปิดจุดให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาระยอง ณ บริเวณชุมชนคลองลาน ร่วมปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนบ้านท่าไทรหมู่บ้านท่าไทรโดยได้รับความร่วมมือกับมูลนิธิ เอส ซี จี
ครับก็ในเรื่องแรกนะครับก็มาเยี่ยมพี่น้องนะครับชาว จังหวัดคลองแหนะครับเพราะว่าประสบภัยแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือก็จะมีในส่วนของกรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็กระทรวงยุติธรรมนะครับและกรมคดีแล้วก็สำนักนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะสังกัดกับกระทรวงยุติธรรมนะครับผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการเนี่ยเราก็เห็นความ ลำบากของพ่อแม่พี่น้องนะครับเราก็จะลงมาดูนะครับให้กำลังใจกับทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็จะ มาให้กำลังใจกับทาง ผู้กล้าพลาดนะครับซึ่งได้ใช้กำลังประมาณ สองร้อยคนนะครับสองร้อยคนเนี่ยได้ลงมาในพื้นที่นะครับแล้วก็ในเจ้าที่อีกจำนวนหลาย หลายสิบคนนะครับที่มาช่วยดูตรงนี้ทั้งเขตแปดและเขตเก้าตรงนี้นะครับ
ในส่วนการลงพื้นที่ครั้งนี้ ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และผู้ต้องราชทัณฑ์โดยเรือนจำและทัณฑสถานในเขต แปด และเขต เก้า ได้นำผู้ต้องขังที่มีทักษะพิเศษ ออกไปบริการซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยร่วมกันขนย้ายสิ่งของและบรรจุถุงยังชีพ และช่วยทำความสะอาดและฟื้นฟูบริเวณโรงเรียน วัด บ้านเรือนประชาชน และสถานที่ต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบ ในอำเภอหาดใหญ่และในพื้นที่ต่างๆ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่และผู้ต้องราชทัณฑ์ออกทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคม ฟื้นฟูทำความสะอาดภายหลังน้ำลด ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเขตพื้นที่ของตนเอง
ไปสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้คะ
วันนี้นะคะรู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะ ที่ว่ามีหน่วยงานและก็เข้ามากันเยอะนะคะ แล้วก็
ค่ะ
พวกพี่ๆที่เรือนจำนะคะพวกนักโทษมาช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการนี้กรมราชทัณฑ์ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ และขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคน